หลังจากที่ bZ4X เวอร์ชันอัปเกรดหรูขั้นสุดในชื่อ Lexus RC หรือ RZ มาดูกันว่ารุ่นท็อปกับรุ่นล่างมันต่างกันตรงไหน เริ่มกันที่ล้อกันก่อนเลย ในรุ่นเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ลายใบพัด 5 ก้านแถมตกแต่งด้วยสี two-tone แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอย 20 นิ้วที่มีลวดลายซับซ้อน และก็มีความสวยงามอย่างเห็นได้ชัดเจนสำหรับกระจกกันเสียง แน่นอนว่าถ้าเป็นบานหน้าเขาให้กันทุกรุ่น เพราะว่าขนาดโตโยต้าบางรุ่นก็ยังให้กันเลย แต่ถ้าเป็นแบบรุ่นท็อปสุดอย่างพรีเมียม ก็ถือว่าพยายามให้เก็บเสียงให้เนียนที่สุด แต่ว่าจะเนียนจริงไหมไม่รู้นะ สำหรับไฟหน้าก็จะให้ LED แบบดวงเดียวกันครบทุกรุ่น ไม่ใช่ 3 ดวงเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง NX และ RX แต่สำหรับรุ่นท็อปสุดจะพิเศษกว่าใครตรงที่ว่า ก็จะมีไฟหน้าที่สามารถปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติ แถมสามารถปรับการกระจายลำแสงได้ด้วย ก็คือว่าเป็นแบบ full function เลยนั่นแหละครับ เท่านี้ยังไม่พอก็ยังให้ที่ล้างไฟหน้ามาให้ 1 ตำแหน่งบริเวณใต้ไฟหน้า และคำถามต่อมาก็คือ เขามีไฟตัดหมอกหน้า แต่ว่าไฟตัดหมอกอยู่ไหน ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นดวงเสริมที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นั่นแหละครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่แหละ ส่วนไฟมุมข้างรถขณะขับขี่นั้นก็จะมีการติดเพิ่มมาด้วยเช่นกัน และนี่คือจุดต่างของไฟหน้าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เข้ามาที่ภายในกัน วัสดุหุ้มเบาะนั่งในรุ่นเริ่มต้นก็จะหุ้มแบบหนังอย่างดีเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมที่เป็นรุ่นท็อปนั้น ก็จะมาพร้อมกับผ้า Ultra Suede ซึ่งจะมีเนื้อดีมากเลย เทียบเท่ากับ Alcantara ได้สบายๆ และแน่นอนนะครับว่าโทนสีที่ให้มาก็จะมีทั้งสีน้ำตาลและสีดำ ส่วนสีฟ้านั้นอด อีกหนึ่งความต่างและนับเป็นจุดเด่นของ Lexus RC หรือ RZ ก็คือหลังคากระจก แน่นอนว่าก็จะให้หลังคาแบบ Panoramic Moonroof มา แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วแผ่นปิดไปไหนคำตอบก็คือว่ารุ่นนี้ไม่มีแผ่นปิดมาให้ แต่จะอาศัยวิธีการทำให้ทึบแสงก็คือกดปุ่มไปปุ๊บกระจกนั้นก็จะลักษณะคล้ายๆกับเป็นฝ้าแทน ซึ่งอารมณ์ประมาณเครื่องบินรุ่นใหม่ๆจะมาในสไตล์นี้เลย สำหรับไฟ Ambient Light ในรุ่นเริ่มต้นเขาก็ให้มานะ แต่จะให้เป็นแค่สีเดียว ซึ่งจะเป็นสีออกแนวขาวๆหน่อย แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นแบบ multicolor สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย และดูเหมือนว่าตำแหน่งนั้นก็จะมีเยอะกว่าอีกด้วย แถมยังสามารถล็อก trim ได้อีกต่างหาก ก็ถือว่ายกมาจาก RX เหมือนกันนะครับสำหรับมาตรวัดในรุ่น Luxury ก็จะมีขนาด 7 นิ้ว จะมีการหลบมุมมาหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากได้เต็มๆ แล้วอยู่กึ่งกลางก็ต้องเป็นรุ่นท็อปที่มีขนาดถึง 8 นิ้ว แต่จะว่าไปแล้วกราฟิกนั้นก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นัก เงยขึ้นมาข้างบนในรุ่นท็อปก็จะมีมาตรวัดเสริมบนกระจก Head Up Display มาให้ และก็จะบอกว่าทำไมถึงกักขนาดนี้ แต่พอดูการเจาะช่องแล้วก็กราฟิกปุ๊บก็อลังการสมชื่อเลยนะ ส่วนตัวพวงมาลัยเองถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมีแผงสัมผัสมาให้อารมณ์ประมาณ Prius เลยที่พอแตะปุ๊บระบบจะบอกว่าเป็นของอะไร แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบแตะปุ๊บกดปั๊บอะไรขนาดนั้น และยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของรุ่นนี้นั่นก็คือฮีเตอร์เบาะนั่งนั่นเอง ซึ่งคราวนี้ฮีเตอร์แน่นอนว่าเขาให้กันทุกรุ่น แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะมาพร้อมกับ Radiant Heater ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับตามจุดต่างๆ แล้วก็จะมีของพวงมาลัยด้วย ยังไม่พอก็ยังให้ฮีเตอร์ด้านหลังมาให้อีก 2 ตำแหน่งด้วย ถือว่า อุ่นกันครบๆกันเลยทีเดียว ส่วนขุมพลังไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็จะได้มอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่กำลัง 71.4 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง มอเตอร์หน้าจะมีอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 266 นิวตันเมตร มอเตอร์หลังอยู่ที่ 109 แรงม้า แรงบิด 169 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Direct 4 ส่วนการชาร์จปกติจะอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ ชาร์จเร็วอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลสุด 470 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และแน่นอนว่าขุมพลังแบบนี้ทำให้ชื่อรุ่นเต็มๆของ RZ ก็คือ RZ 450e นั่นเองสำหรับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่บอกเลยนะครับว่าส่วนต่างนั้นไม่ได้เยอะอย่างที่คิดตอนแรกคิดว่าจะเกินครึ่งล้าน แต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึงขนาดนั้น ใครที่สนใจก็ไปดูที่โชว์รูม Lexus หรือว่าจะเป็นในงานมอเตอร์โชว์ก่อนได้เลยนะครับ